เรื่องผีผี เรื่อง ความรักสีดำ ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ชาญถึงกับกุมขมับ เมื่อแม่ของทิวาแฟนสาวที่มีอายุแค่เพียง 18 ปี ห้ามไม่ให้คบกัน เพราะเขาจน แกกลัวว่าเขาจะไม่มีปัญญาที่จะดูแลลูกสาวให้อยู่ดีมีความสุข ประการสำคัญแม่ของเธอก็ตกปากรับคำเพื่อนสมัยที่เรียนหนังสือด้วยกัน ว่าจะให้ลูกๆแต่งงานกัน รอแค่ทิวาอายุครบ 20 ปี แม้ว่าทิวาไม่ได้รักประกอบ ชายหนุ่มคนรวย รูปร่างเหมือนข้าวต้มมัด แต่เธอก็ไม่อาจขัดใจของผู้เป็นแม่ได้ เพราะกลัวจะถูกตราหน้าว่าเป็นลูกเนรคุณ ห้ามแกเข้าบ้านฉันด้วยนะ ซ่อนกลิ่นเสียงดัง หน้าตาขึงขัง เมื่อเห็นอาการของชายหนุ่ม นางรู้ว่าข่มได้จึงไม่เกรงใจแต่อย่างใด เราสองคนรักกันนะครับน้าซ่อนกลิ่น ชาญยืนยันความรักระหว่างเขากับทิวาให้ซ่อนกลิ่นรับรู้ แต่นางสะบัดหน้าด้วยความไม่พอใจ รักบ้าอะไร แกก็รู้ว่าฉันไม่ต้องการให้ลูกคบกับคนจนๆ ถ้าแกรักมันก็อย่าลากให้ตกต่ำสิ หรือไม่แกก็หาเงินมาแต่งกับนางทิวาซะ แล้วน้าซ่อนกลิ่นจะให้ผมแต่งเท่าไหร่ล่ะครับ ชาญยิ้มด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าพอที่จะมีทางออกสำหรับความรัก 500,000 บาท ค่าสินสอดของนางทิวาคือ 500,000 บาท ทันทีที่ชาญได้ยินค่าสินสอดจากแม่ของคนรัก เขาถึงกับเข่าอ่อน เพราะจำนวนเงินมันมากเกินไป เขาคงไม่มีปัญญาที่จะหามาได้ 500,000 บาทเลยหรือครับ ใช่ ถ้าแกไม่มีปัญญา ก็อย่ามาคบกับทิวา จงถอยห่างออกไป ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งความจับแกเข้าคุก ที่กระทำการล่อลวงลูกสาวฉัน ให้ได้รับความเสียหาย ผมขอร้องเถอะครับ อย่าทำอย่างนั้นเลย ถึงยังไงเราก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ชายหนุ่มยกมือไหว้ เมื่อรู้ว่าแม่ของคนรักเอาจริง อยากจะให้เขาได้รับความเดือดร้อน จนถึงขั้นจับยัดเข้าคุก จากนี้เป็นต้นไป ความรักของเขาคงถึงทางตันเข้าแล้ว ก็เพราะฉันเห็นว่าแกเป็นคนบ้านเดียวกันไง ถึงไม่อยากจะทำอะไรให้มากไปกว่านี้ เอาเป็นว่าห้ามคบกับทิวา หรือมาด้อมๆมองๆที่บ้านฉันได้แล้ว ผมก็คงต้องตายที่ไม่ได้เห็นทิวา งั้นแกก็ตายสิ ฉันจะช่วยค่าทำศพสัก100-200 บาท มากกว่าศพอื่นๆอีกนะ ซ่อนกลิ่นร้ายไม่ใช่เล่น พูดอย่างนี้ทำให้ชาญเดินคอตกจากไปด้วยความเศร้า เมื่อมาถึงบ้านถึงกับนั่งกุมขมับ เพราะไม่มีปัญญาที่จะหาเงินจำนวน 500,000 บาท ไปเป็นค่าสินสอด ขณะเดียวกันที่บ้านของทิวา หญิงสาวเพิ่งกลับจากเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า สถานที่เรียนอยู่ที่ตลาด ทิวาถึงกับตกตะลึง เมื่อซ่อนกลิ่นเล่าเรื่องของคนรักให้ฟัง ไอ้ชาญมันมาที่บ้านของเรานะ มันมาหาเอง แต่เจอแม่ซะก่อน แม่ก็เลยห้ามไม่ให้คบกับเอง และห้ามมาที่บ้านเราอีก แม่ แม่ทำอย่างนี้ทำไมจ๊ะ แม่ไม่รู้หรือว่าฉันกับพี่ชาญรักกัน รักมันกินไม่ได้ดอก อีก2 ปีเองจะต้องแต่งงานกับพ่อประกอบ แม่รับปากกับทางโน้นเอาไว้แล้วนะ แม่จะตัดสินใจทำอะไร ทำไมไม่ถามฉันก่อนว่าชอบไหม หญิงสาวเสียงสั่นเมื่อรู้ว่าถูกบังคับให้แต่งงานกับผู้ชายที่ไม่รัก และเป็นบุคคลน่ารังเกียจที่สุด เพราะใครๆก็รู้ว่าประกอบเจ้าชู้ ลูกเขาเมียใคร ถ้าถูกใจแล้วก็จะใช้เงินซื้อ ถ้าไม่ยอมเขาก็จะฉุด แล้วก็ขู่ห้ามเอาเรื่อง คนในบ้านจะเดือดร้อน ไม่ต้องถามหรอก เชื่อแม่แล้วจะดีเอง ดียังไง ในเมื่อฉันไม่ได้รักพี่ประกอบ แต่งกันไปเดี๋ยวก็รักกันเองนะ เองอย่าลืมสิ เราต้องกินข้าว ไม่ใช่กินความรัก อยู่กับคนจน มีแต่ความยากลำบาก แม่พยายามชักแม่น้ำทั้งห้า ให้ลูกเห็นคล้อยตามไปด้วย เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ อยู่กับคนจน แต่ทิวายังคงส่ายหน้าด้วยความเศร้าใจ ฉันจะไม่แต่งงานกับพี่ประกอบเด็ดขาด เอ๊ะ ลูกคนนี้นี่ ทำไมถึงดื้อด้านอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนั้นแม่ห้ามเองไปหาไอ้ชาญ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราตัดขาดกัน แม่ตายเองก็ไม่ต้องมาเผาผี แม่ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ลูกสาวร้องไห้ด้วยความเสียใจ เมื่อรู้ว่าแม่เอาจริง และไม่เข้าใจในความรักอันบริสุทธิ์ เมื่อท่านเอาแต่ใจอย่างนี้ เธอก็คงหมดโอกาสที่จะคบหากับชาญ เอาเถอะนะ เชื่อแม่ แล้วแกจะมีความสุข แม่ จากนี้ไปฉันคงไม่มีความสุขหรอกนะ เธอตัดสินชีวิตตัวเองว่าจะไม่มีความสุข ซึ่งก็ทำให้คนเป็นแม่ถึงกับเดือดพล่าน หนังลูกไม่รักดี ฉันก็จะพิสูจน์ให้แม่ดูว่าความรักของเราสองคนยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าแกยังดื้อคบกับไอ้ชาญอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ แม่ไล่ฉันเองนะ ทิวาเริ่มเสียงแข็ง เมื่อแม่ไล่ไม่ให้อยู่ที่บ้าน เพราะเข้าใจผิดคิดว่าแม่ไม่รัก เธอจึงเดินห่างออกไป ทิวา เอ็งจะไปไหนน่ะ ก็แม่ไล่ฉันออกจากบ้านไม่ใช่หรือ แกจะไปจริงๆหรือนางทิวา ไม่มีคำตอบจากลูกสาว นอกจากเดินห่างออกไปทุกที จนซ่อนกลิ่นต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อเลี้ยงลูกไม่ได้ดั่งใจ ทิวาร้องไห้ด้วยความเสียใจ เมื่อแม่ไล่ออกจากบ้าน เธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน นอกจากบ้านของคนรัก ซึ่งอยู่ใกล้กับป่าสงวนแห่งชาติ พี่ชาญ พี่ชาญ ทิวาเรียกหาคนรัก ปานว่าจะขาดใจ เมื่อเห็นชาญก้าวออกมาจากประตูไม้ไผ่ เธอได้โผล่เข้ากอดร่างใหญ่เอาไว้จนแน่น ทิวาเป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ขนาดนั้นล่ะ พี่ช่วยฉันด้วยนะ แม่แม่ไล่ฉันออกจากบ้าน ถ้าหากว่ายังคบกับพี่ และห้ามไม่ให้ฉันไปเผาผีด้วย ฮะ ขนาดนั้นเลยหรือ จ้า แม่ไม่เข้าใจความรักของเรา แม่เกลียดฉันแล้ว ฉันคงอยู่ไม่ได้แล้วล่ะพี่ ทิวายังคงร้องไห้เช่นเดิม ชาญถึงกับเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างเขากับคนรัก ว่าคงไม่สมหวังตามใจปรารถนา เขาจะทำอย่างไรกับอุปสรรคในครั้งนี้ แม่ของทิวา ก็ห้ามพี่คบกับทิวานะ ชาตินี้เราคงไม่สมหวังในความรักแล้วล่ะ พี่เราจะทำยังไงดีจ๊ะ หญิงสาวยังคงร้องไห้ ขณะถามคนรัก ซึ่งมีสีหน้าเศร้า และกอดเธอเอาไว้จนแน่น มีทางเดียวที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ทิวากล้าหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากว่าทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ ฉันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละพี่ ไป ถ้าอย่างนั้นเราไปอยู่ด้วยกันตลอดกาล ชาญจูงมือทิวาเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีกิ่งก้านแข็งแรง จากนั้นก็กระซิบข้างหู หญิงสาวพยักหน้า แล้วทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เสียงหมาหอนใกล้เข้ามา แล้วหอนรอบๆบ้าน ซ่อนกลิ่นยังไม่นอน เพราะรอลูกสาวกลับบ้าน นางทั้งบ่น ด่า และร้องไห้ที่ลูกสาวขัดใจ นางลูกไม่รักดี แล่ไปหาผู้ชาย เอาตัวไปสังเวยให้มันกิน อย่างไม่รู้จักอาย แม่ แม่จ๋าแม่ ซ่อนกลิ่นสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงที่วาเรียก จากตีอกชกหัวเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นตาลุกแล้วใจเต้นแรง แต่ก็ยังแค้นเคืองอยู่ มาแล้วลือนางทิวา น้อย จนป่านนี้เพิ่งเข้าบ้าน ฉันจะตีให้หลังลายเชียว นางลูกคนนี้นี่ ซ่อนกลิ่นเปิดประตูบ้าน แล้วออกมายืนอยู่นอกชาน นางมองหาลูกสาว แต่ก็ไม่เจอ นอกจากความมืดและหมาสามตัวที่โก่งคอหอน อย่างเอาเป็นเอาตาย อ้าวนางทิวามันหายไปไหนล่ะเมื่อครู่ยังได้ยินเสียงมันเรียกอยู่เลย ซ่อนกลิ่นหงุดหงิดที่ไม่เห็นลูกสาว นางจึงมองฝ่าความมืดแล้วลงจากบันไดไป จากนั้นเดินหารอบบ้าน และยังตะเพิดหมาที่หอนใส่ราวกับเห็นผี ไอ้หมาบ้า เอ็งจะหอนทำไมวะ ข้าไม่ใช่ผีสักหน่อย เอ๊ะ ใต้ต้นมะเฟือง ใครยืนอยู่น่ะ นางยกมือป้องตาแล้วเพ่งมองออกไปข้างหน้า ครู่หนึ่ง อารมณ์ก็เดือดพล่านขึ้นมาอีกครั้ง อ้าว นางทิวากับไอ้ชาญ มันยืนจับมือกัน น้อย ไม่รู้ว่ามันจะหยามกันไปถึงไหน นางลูกไม่รักดี ซ่อนกลิ่นเห็นดังนั้น รีบกระโจนลงไปที่ใต้ถุนบ้าน แล้วคว้าไม้คานมาถือเอาไว้ เตรียมจะฟาดลูกสาวกับคนรัก เมื่อหันไปมองใต้ต้นมะเฟืองอีกครั้ง แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากความว่างเปล่า มันหายไปไหนกันนะ ถ้าเจอแล้วก็แม่จะแพ่นกระบาลให้แยกเชียว ขณะนั้นหมาก็ได้หอนโหยหวนอีกครั้ง จนแกใจไม่ดี จึงกระโจนขึ้นบ้าน พลางนึกถึงลูกสาว แม้โกรธที่ไม่รักดี แต่ก็กลัวว่าลูกจะวู่วาม แล้วคิดสั้น ทำในสิ่งที่ไม่สมควร ระหว่างความคิดที่ว้าวุ่น เสียงรถมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามา และจอดที่หน้าบ้าน น้าซ่อนกลิ่น เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ ซ่อนกลิ่นถึงกับสะดุ้งกับเพื่อนบ้านรุ่นหลานที่ส่งเสียงเรียกอยู่เบื้องล่าง มีอะไรวะไอ้โต คือมีคนเจอ เจออะไรวะไอ้โต น้าไปดูเอาเองก็แล้วกัน ซ้อนท้ายรถฉันนี่แหละ นางทิวาหรือเปล่า ซ่อนกลิ่นถาม ขณะนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ เพราะหวั่นใจเรื่องที่โตจะบอกเกี่ยวกับลูกสาวคนสวย น้าก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะ นางทิวามันทำบ้าๆอะไรกับไอ้ชาญใช่ไหม น้อย นางลูกไม่รักดี เมื่อคู่น้ายังเห็นมันยืนจับมือกันกับไอ้ชาญอยู่เลย ฮะ น้าพูดอะไรน่ะ โตถามเสียงดัง พลางลดความเร็วของรถลง กระทั่งจอดลงข้างทาง คือว่าเมื่อครู่น้าเห็นมันยืนจับมือกับไอ้ชาญ ใต้ต้นมะเฟืองหน้าบ้านของน้าเอง เป็นไปไม่ได้หรอกนะ งั้นผมขอบิดรถเร็วๆก็แล้วกันนะ โตเร่งความเร็วของรถเพิ่มขึ้น จนซ่อนกลิ่นเกือบหงายหลัง แม้นางจะเตือน แต่โตก็ยังคงบิดเหมือนเดิม โธ่นางทิวา ไม่น่าทำอย่างนี้เลยลูก ซ่อนกลิ่นร้องโฮด้วยความเสียใจ เมื่อเห็นร่างของลูกสาวถูกปลดลงมาจากคาคบไม้ ร่างหนุ่มสาวทั้งสองคนถูกนำมาวางข้างกัน และผ้าขาวคลุมเอาไว้กันอุจาด เพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงประคองนางให้ลุกขึ้น ลูกเองไปดีแล้ว หักห้ามใจเสียเถอะนะ ไปดีอะไรกัน มันตายแล้วนะ เพราะไอ้ชาญคนเดียว ไอ้คนบาปหนา ข้าขอแช่งให้มัน มีอันเป็นไป แล้วตกนรกหมกไหม ไม่เอาหน้านางซ่อนกลิ่น ไหนๆมันก็ตายไปแล้ว เอ็งอย่าแช่งมันเลยนะ ปล่อยให้มันตายอย่างสงบเถอะ ไอ้นรกนี่ ตายคนเดียวก็ไม่ได้ ดันเอาลูกของข้าไปด้วย ซ่อนกลิ่นยังคงฟูมฟายเกี่ยวกับความตายของลูกสาว และยังสาปแช่งชาญตลอดเวลา จนผู้ใหญ่บ้านต้องให้เพื่อนบ้านพากลับไป สงบจิตสงบใจ งานศพของสองหนุ่มสาวถูกจัดขึ้นพร้อมกัน โดยสวดพระอภิธรรม3 คืน แล้วก็จะทำการเผา แล้วมีเพื่อนบ้านมาช่วยงานจำนวนหนึ่ง ทุกคนต่างเห็นใจในความรักที่มีอุปสรรค แต่ไม่กล้าพูดให้ซ่อนกลิ่นได้ยิน เพราะกลัวว่าจะถูกด่า และก็เป็นเรื่องปกติของงานศพ จะต้องมีการดื่มกินสำหรับผู้ที่มานอนเฝ้าศพ ชายขี้เมาสองคนดื่มจนเมาแอ แต่ยังไม่หลับจึงชวนกันไปปัสสาวะที่ห้องน้ำซึ่งอยู่ทางด้านหลังของวัด ข้ายังไม่ปวดเลย เอ็งชวนมาทำไมก็ไม่รู้ ชายร่างอ้วนบ่นกับเพื่อนด้วยเสียงยันยาน เพราะเมาได้ที่ ข้าก็บอกตรงๆ ไม่กล้ามา มันกลัวว่ะ เพื่อนร่างผอมสารภาพความจริงว่ากลัว ซึ่งไม่ต้องบอกว่ากลัวอะไร คนร่างอ้วนก็รู้ เพราะเห็นเจ้าคนที่พูด หันไปมองที่ศาลาธรรมศพ เออ เล่นตายผิดธรรมชาติอย่างนั้น ใครบ้างล่ะจะไม่กลัววะ ถึงส้วมแล้วเร็วๆ รีบฉี่เข้า จะได้นอน ข้าไม่อยากอยู่นอกศาลานานนัก บรรยากาศมันวังเวง ยังไงก็ไม่รู้วะ เจ้าคนอ้วนพูดจบ ทำท่าจะสูบยาเส้น แต่ไม่อาจติดไฟได้ เหมือนกับว่ามีลมพัดทุกครั้งที่จ่อเปลวไฟลงกับปลายมวลใบจาก ไม่เห็นจะมีลมเลย ทำไมไฟไม่ติดสักทีวะ ข้าว่ามือเองสั่นน่ะ เพราะเมามากกว่าเว้ย เจ้าคนตัวผอมกระเซ้าเพื่อน ทั้งที่ตัวเองก็เมาไม่ต่างจากกัน ไอ้บ้า ข้าไม่ได้เมา แค่กินนิดหน่อยเท่านั้นเอง เองรีบเข้าไปปล่อยเบาเถิด หรือว่าจะยิงกระต่ายแถวนี้ ก็ได้นะเว้ย คนอ้วนเร่งเพื่อนร่างผอมที่ยังคงยืนโอนเอ็น ทำท่าจะล้มไม่ล้มแหล่ เออ รอเดี๋ยว ข้ายิงกระต่ายข้างนอกก็ได้วะ เฮ้ย คนตัวผอมสะดุ้ง และรีบเก็บอาวุธกลับเข้าไปในกางเกง เมื่อมองเห็นอะไรบางอย่าง อะไรวะไอ้ผอม ข้าเห็นคนยืนจับมือกัน อยู่ใต้ต้นไม้ข้างกับเมรุเผาศพวะ เฮ้ย ไม่มีใครทำอุบาทในวัดอย่างนั้นหรอกวะ จริงๆ ข้าเห็นนั่นไง เอ็งดูให้ดี แล้วไล่ออกไป เสื่อมหมดเลยว่ะ พวกไม่รู้จักบาปกรรม ชายขี้เมาทั้งสองคนพากันเดินไปที่ร่างของสองหนุ่มสาวในความมืด บัดนี้ยังคงยืนจับมือกันแน่น และไม่สะทกสะท้านว่าจะมีคนเห็น ทำอะไรกันน่ะ คนอ้วนถามเสียงดัง พลางก้มเก็บก้อนหินใหญ่ขึ้นมาถือเอาไว้ เป็นการป้องกันตัว แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบจากหนุ่มสาวทั้งสอง นอกจากค่อยๆหันมา มันยังคงจับมือกันอีก เอายังไงดีว่าไอ้อ้วน ต้องดูหน้ามันว่าเป็นใคร แล้วเราจะเอาไปประจาน หลังจากคนอ้วนพูดจบ เสียงหัวเราะเย็นๆ จากหนุ่มสาวทั้งสองดังขึ้น <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ดูให้ชัดๆสิว่ารู้จักเราไหม เฮ้ย นี่มันไอ้ชาญ คนอ้วนอุทานเสียงหลงเมื่อเห็นหน้าผู้ชายที่ซีดขาวอย่างชัดๆตา แล้วนี่มันก็นางทิวา เจ้าคนผอมพูดบ้าง พลันมือเท้าอ่อนแรงทำท่าจะทรุดลงไปนั่ง แต่เจ้าคนอ้วนกระตุกแขนเป็นการเตือน ใช่ เราเองน้าอ้วนน้าผอม มาอยู่กับพวกเราไหม ชายทั้งสองคนสะดุ้ง แล้วก็โจรหนีไปคนละทิศละทาง แต่เสียงเดียวที่ร้องเหมือนกันก็คือ ช่วยด้วย ผีหลอก